สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง อ่าเด็กหน่อยก็ไปเที่ยวพี่น้องเด็กหน่อยก็ไปเที่ยวกับแม่ย่าเนาะแต่ว่ามื้อนี้มีข่าวข่าวร้ายก็สิว่าข่าวร้ายก็สิว่าได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าอันเดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้อง แนวตั้งกล้องข่อยมันเอียงพี่น้อง มันเอียงอยู่ข้างนึงเพราะว่าโทรศัพท์เวลาอันเอามาเอามา ไอเสียบใส่โทรศัพท์แล้วมัน มันสิโตนไปข้างนึงอะนะเนาะ อ่าเรื่องมีว่าเนาะจักแต่แม่ย่ามารับเด็กน้อยไป อ่าเที่ยวนะพี่น้องไปเที่ยวเกาะประมาณวันอังคารเนาะเจสสิก้าก็เจ็บท้องนะพี่น้องเจ็บท้อง คล้ายๆว่าเป็นแลงวันจันทร์นะนะพี่น้องกับบ่ายๆแลงๆวันจันทร์เนาะประมาณช่วงบ่ายๆไอ้บ่ายๆนี่แหละพี่น้องบ่ถึงกับมืดเนาะ ก็แบบว่าเจ็บท้องนะคล้ายๆเจ็บท้องเพิ่นว่าคล้ายๆเจ็บท้องเม่นนะนะพี่น้อง แบบว่ามันเจ็บอยู่ในท้องกับหูล่ะมันเจ็บแบบใดเพราะว่าเจสสิก้าก็เจ็บท้องเม่นประจำอยู่แล้วเนาะ ประเทื่อนี่อัน ก็ ตื่นเช้าขึ้นมาเนาะก็นอนคืนวันจันทร์วันวันอังคารก็จะเดินทางเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมาเขาก็ว่าเป็นตาไปได้อยู่บ่ละลูกเขาว่าจั่งซี้เนาะคันไปบ่ได้ก็บ่ต้องไปเขาว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็ว่าไปได้อยู่ดอกเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากไอ้เสียเวลาในการเดินทางไปเที่ยวต้องต้องไปเปลี่ยนต้องไปอิหยังจั่งซี้นะพี่น้อง เปลี่ยนไอ้ <coughs> เปลี่ยนตั๋วเรือว่าซั่นซะ ก็เลยเดินทางอ่ะล่ะพี่น้องตามที่เห็นเนาะวันอังคารสิบเอ็ดโมงนะพี่น้องเดินทางสิบเอ็ดโมงบ่เทื่อนี่ อ่าก็เจ็บท้องอยู่หรอกเจ็บไปเรื่อยๆนะเจ็บแบบเจ็บบ่เซาจักเทื่อนะพี่น้องเจ็บ บ่เทื่อนี่อันก็เลยไปฮอด อันเกาะประมาณสี่ทุ่มกว่าเนาะ บัดนี้ตื่นเช้าขึ้นมามันก็ยังเจ็บอยู่พี่น้องเจ็บแฮงเนาะ แม่ย่าเราก็เลยพาไปหาหมออยู่โรงพยาบาลเนาะอยู่โรงพยาบาลอยู่เกาะพุ่นล่ะพี่น้องเดินทางเรียบร้อยบ่มีปัญหาอิหยังในการเดินทางแต่ว่า ไปฮอดเกาะประมาณเก้าโมงแม่ย่าก็เลยพาไปโรงพยาบาลเนาะ บัดนี้ไปโรงพยาบาลแล้วหมอเขาก็ตรวจเลือดตรวจหยังเบิ่งมันจะเออมีภาวะแบบว่าอัน มีแบบว่า ไอ้ก็ฮู้นะว่าเจสสิก้าก็มาตรวจโน่นนี่นั่นก็มาฮู้ว่าอันเจสสิก้าน่ะเป็นไส้ติ่งอักเสบพี่น้อง เป็นไส้ติ่งอักเสบแต่คงจะบ่อักเสบแรงปานใดแบบว่ามันก็ยังเจ็บทนได้อยู่นะพี่น้องเจ็บแบบ เจ็บทนได้น่ะนะคล้ายๆผู้ใดเคยเป็นหมอแบบลางเทื่อคันเจ็บทนบ่ได้มันเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าอันนี้มันก็ เจ็บเจ็บทนได้นะพี่น้องเจ็บบ่แรงปานใดแต่ว่า อันกระทาบัดนี้ตั้งแต่เช้าพุ่นพี่น้องทาผ้า ไอ้ต้องผ่าตัดเนาะ ต้องผ่าตัดบัดนี้อัน ก็เลยท่าหมอจนค่ำพี่น้องตอนสองทุ่ม สองทุ่มครึ่งก็โทรไปเมื่อคืนนี่ก็ยังบ่ได้ผ่าอยู่พี่น้องก็คงสิ หมอเขาก็ให้ยาไอ้แก้ปวดแก้หยังอยู่ดอกกันนะบัดเทื่อนี้ ก็ท่าผ่าเนาะเพราะว่าอัน เกาะมันก็บ่ได้ใหญ่นะหมอเขาก็คงจะบ่ได้หลายปานใดจังซี้เนาะพี่น้อง บัดเทื่อนี้หลังจากหั้นแล้วก็ อ่าก็ท่าพี่น้องบัดนี้ท่าเขาบอกว่าถ้าบ่ผ่ามื้อยามมื้อคืนก็คงจะมาผ่ามื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพฤหัสบดีจังซี้เนาะก็จะได้มาผ่ามื้อนี้ก็ท่าฟังข่าวอยู่พี่น้อง แต่ว่าอันคนนอนเฝ้าบ่มีพี่น้องเขาบ่ได้ให้คนนอนเฝ้าเนาะเพราะว่าเขามีอันพยาบาลมีอ่าโฮมอ่าอิหยังล่ะเขาเอิ้นว่าผู้ช่วยพยาบาลอยู่จังซี้เนาะเขาก็บ่ได้ให้ไอ้ไอ้ผู้ปกครองนอนเฝ้าจังซี้เนาะเจสสิก้าก็นอนผู้เดียวเมื่อคืนนี้จนกว่าบ่ายสองโมงเขาจั่งให้เข้าเยี่ยมนะพี่น้องก็จะแม่นโดนจังซี้เนาะเขาก็อยากรู้ข่าวจังซี้ก็เป็นห่วงอยู่อ่าเมื่อวานนี่ข้อยข้อยอันเมื่อวานวันพุธน่ะนะพี่น้องพ่อน้องเจสสิก้าเลาก็ไปเฮ็ดงานเนาะเขาก็เขาว่าโอ้อันบ่มีไผอยู่บ้านข้อยสินอนตื่นสายๆนะเขาก็นอนประมาณแปดโมงกว่านี่ล่ะเขาก็รู้สึกเอ้ยบ่ถึงแปดโมงเกือบเจ็ดโมงนี่ล่ะเกือบแปดโมงเขาก็รู้สึกโตตื่นขึ้นเนาะพ่อน้องเจสสิก้าเลาก็โทรศัพท์มาว่าตื่นหรือยังเพิ่นว่าเขาว่าตื่นแล้วเขาว่าจั่งซี้อันเพิ่นเตรียมจักรยานไว้ให้อ่าอยู่หน้าบ้านไปออกกำลังกายขี่จักรยานเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะโอ้มื้อนี้อากาศดีแท้เขาว่าจั่งซี้เนาะวันพุธน่ะนะอากาศดีแท้อันเดี๋ยวอันอ่าอันตลาดคาบูเซลก็คงสิคนมาขายของหลายช่วงนี้ก็ปิดเทอมข้อยก็คิดว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเขาก็ข้อยก็เลยตัดสินใจขี่จักรยานไปคาบูเซลพี่น้องใช้เวลาประมาณชั่วโมงกับอ่าสิบนาทีสิบห้านาทีนี่ล่ะเพราะว่าข้อยออกจากบ้านประมาณแปดโมงบ่ถึงแปดโมงสิบนาทีเนาะไปฮอดพู้นประมาณประมาณสิบโมงสิบห้านาทีนี่ล่ะสิบห้านาทีข้อยก็ผูกจักรยงจักรยานเนาะขี่จักรยานไปนะพี่น้องร้อนก็ร้อนจั่งซี้เนาะข้อยก็ขี่ไปนำอันทางไอ้ตอนแรกไปทำทางอันอิหยังล่ะทางทางฟาร์มอะนะพี่น้องทางฟาร์มมันสิบ่รถบ่หลายเนาะบัดนี้ตอนกลับมาข้อยก็กลับมาทางถนนถนนหลักเมนน่ะนะเมนหลักก็ไอ้มันก็รถหลายแหน่จักหน่อยแต่ว่าข้อเสียของขี่จักรยานอยู่ประเทศอังกฤษพี่น้องมันสิมีค้อยหลายแรงอะนะ <laughs> ค้อยเล็กค้อยน้อยจั่งซี้นะพี่น้องเขาสิบ่ตัดถนนให้มันเสมอกันจั่งซี้เนาะหม้องใดเป็นค้อยก็สิเป็นค้อยหม้องใดเป็นอันเป็นอันอันหลุมลงไปก็เป็นหลุมลงไปพี่น้องก่อนขี่จักรยานมันก็เมื่อยติล่ะนะเมื่อยว่าซั่นพี่น้องเพราะว่ามันขึ้นค้อยขึ้นโนนมันจั่งซี้นะพี่น้องขี่จักรยานขึ้นค้อยขึ้นโนนมันก็เอ่อเฮ็ดให้เมื่อยเนาะแต่ว่าก็ได้ของดีมาหลายเติบอยู่เนาะพี่น้องพี่น้องเป็นสวกอ่าได้ทองได้ทองต่างหูทองมาคู่หนึ่งแล้วก็เป็นเงินเป็นหยังจั่งซี้นะบ่ได้เอามารีวิวเบิ่งหรอกพี่น้องบ่มีเวลากลับมาก็โอ้ยเมื่อยแรงจั่งซี้นะพี่น้องเมื่อวานนี้กลับมาเมื่อยแรงบ่ได้ตอบคอมมงคอมเมนต์ผู้ใดเลยช่วงนี้ขออภัยหลายๆพี่น้องเต็มวัน บอกได้คำเดียวว่าเต็มวันพี่น้องเสาร์อาทิตย์เต็มวันบัดนี้ก็ อ่าจันทร์จันทร์อังคารที่ผ่านมาก็เต็มวันเนาะวันพุธก็เต็มวันจังซี่เนาะมื้อนี้วันพฤหัสก็ จะไปตลาด antique ที่เนเวิร์กเนาะเป็นอันตลาด antique ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปนะที่เขาโฆษณาไว้เนาะ ก็จะไปนะพี่น้องก็ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งข้อยก็สิเฮ็ดกับข้าว ก็เต็มวันคือกันนะนะพี่น้องก็บ่ได้ไปตอบคอมเมนต์ก็ต้องขออภัยหลายๆพี่น้อง อันนั่งเทื่ออันเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ก็กินข้าวได้นั่งเบิ่งหลังจากหันก็มาเฮ็ดกกกกักกักกิ๊กกิ๊กบ่แล้วจักเทื่อนะพี่น้อง อ่าก็คิดฮอดเด็กน้อยอยู่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ อ่าถ้าฟังข่าวเนาะ <coughs> ฟังข่าวแมทธิวก็ แมทธิวก็จ่อยอยู่เด้พี่น้องแมทธิวก็จ่อยอยู่เพราะว่าเพิ่นก็ย้านเนาะเจสสิก้ากับแมทธิวนี่เป็น อ่าเป็นคล้ายๆเป็นฝาแฝดกันนั่นล่ะพี่น้องเจสสิก้ากับแมทธิวเพราะว่าใหญ่มานำกันนะเป็นคนที่เป็นเอื้อยน้องที่สนิทสนมกันเนาะ กะ <coughs> ถ้าฟังข่าวพี่น้องถ้าฟังข่าวว่ามันสิเป็นจังไดเนาะเขาก็อ่าเป็นห่วงลูกอยู่เนาะพี่น้อง พวกเขาว่าเอ้า อัน ตอนประมาณ บ่ายๆเนาะพอเจสสิก้าแล้วก็โทรไปบอกเขาอยู่ตลาดคาโบเซลเนาะว่าลูกเขาอยู่โรงพยาบาลเนาะก็บ่ฮู้รายละเอียดปานใดเนาะเขาว่าเขา เขาโรงพยาบาลไปตรวจซื่อๆหรือว่าจังได <coughs> พ่อเจสสิก้าแล้วก็บ่ได้บอกข่อยนะเมื่อวาน ว่าเขาไปตรวจซื่อๆหรือว่าอันไปนอนโรงพยาบาลข่อยก็บ่จักเนาะเพราะว่า อ่าโทรศัพท์แบบยังบ่ฮู้เรื่องปานใดเนาะบ่เนี่ยบ่ได้ฮู้อ่ารายละเอียดนะพี่น้องยังบ่ฮู้รายละเอียดข่อย แล้วว่าเธอนี่สตรองเนาะเพิ่นว่า อันลูกเขาโรงพยาบาลเธอก็บ่เอ่อบ่วีดวายบ่หยังก็เอ้าเขาก็เขาเท่านั้นตัวเขาว่าจังซี่เนาะ คนเฮามันก็เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาจังซี่เนาะก็เจ็บก็เป็นคันมันเจ็บเป็นหยังมาเฮาก็รักษาไปตามอาการเฮาเฮ็ดหยังก็บ่ได้ หลายปานนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ จะอย่างน้อยก็ซอยเป็นกำลังใจให้เจสสิก้าละกันพี่น้องว่าสิเป็นแนวใดเนาะหมอเขาก็สิผ่าตัด บ่ฮู้อันจะผ่าตัดท้องบ่ฮู้ว่าอยู่นี่เขาผ่าตัดแบบใดพี่น้องเขาก็บ่จักคือกัน โรงพยาบาลอยู่นี่ก็เข้ายากยากพี่น้องเขาก็ซูนคือกันเนี่ยเจสสิก้าก็เป็นแบบว่าอันปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วถึงมาถึงปีนี้นะ เจสสิก้าก็เป็นแบบว่าเป็น เป็นประจำเดือนแล้วแบบเจ็บท้องนะพี่น้องเจ็บท้องทุกเดือนเลยเด้พี่น้องเจ็บท้องแบบสั่น เลยจังซี่เนาะ เจ็บท้องแบบสั่นแบบ แบบผู้ใดบ่บ่เจ็บก็คงสิบ่เข้าใจนะพี่น้องเจ็บท้องแบบ สั่นแบบหยังเจสสิก้าก็อ่าไปหาหมอมาสามรอบแล้วพี่น้อง ไปหาหมอมาสามรอบเขาก็ให้ยามาทานะพี่น้องเขาก็เลยเงืดประเทศอังกฤษอีหลีเด้พี่น้อง เจ็บท้องเป็นเม่นให้ยามาทาเขาบ่เข้าใจ จะแบบว่าอัน มันเป็นช่วงนี้นะพี่น้องช่วงเป็นหยังคือบ่เอ็กซเรย์เป็นหยังคือ บ่ตรวจเลือดเป็นหยังคือบ่เฮ็ดอย่างอื่นนะนะพี่น้องเนาะ อ่า อันนี้ก็ให้แต่ยามาทามันมันบ่แม่นอาการที่ต้องมาทายานั่นนะเจ็บท้องเมนน่ะนะเจ็บท้องเมนแล้วก็เกี่ยวกับ กับไอ้รังไข่รังหยังจังซี่นะพี่น้องมันซักซ้าแฮงเสียเวลาแฮงประเทศอังกฤษสู้เมืองไทยบ่ได้พี่น้องของบางอย่างจังซี่นะ ของบางอย่างก็สู้เมืองไทยบ่ได้เขาไปหาหมอคันฮู้ว่าเป็นหยังก็รักษาโลดจังซี่เนาะ อันนี้ก็ตรวจแล้วตรวจอีกตรวจอีกแล้วก็ตรวจแล้วดู บ่แล้วเป็นจักเทื่อนะพี่น้องบ่แล้วเป็นจักเทื่อแบบ ไปหาหมอใหม่ก็ตรวจอีกอย่างหนึ่งไปหาหมอหนึ่งก็ตรวจอีกอย่างหนึ่งก็บ่แล้วบ่เป็นจังซี่เนาะเป็นหยังคือบ่อันอันอัลตราซาวด์เบิ่งโลดอะนะว่ามันเป็นอิหยังมีก้อนมีเกินบ่อยู่ในท้องในท้องจังซี่นะ เขาว่าคันมันไปโรงพยาบาลอยู่อังกฤษไอ้ที่เจสสิก้าเจ็บท้องก็คงจะให้กลับมาบ้านซื่อๆนะพี่น้องก็คงสิแบบว่ามาตรวจโอ้คงมันจะบ่เป็นหยังดอกประมาณนี้นะ ดีนะที่อันแม่ย่าเราไปอันอยู่โรงพยาบาลอ่าอยู่เกาะเขาก็เลยตรวจให้ไวแหน่จักหน่อยจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ข้อยฟังแล้วข้อยก็ซูนคือกันเด้ลางเทื่ออันประเทศอังกฤษนี่เป็นหวัดเป็นไอจังซี่ก็ บ่ได้ไปดอกโรงพยาบาลน่ะพี่น้องเสียเวลาซื่อๆนะไปเขาก็บ่ได้อีให้อีหยังมาจังซี่นะ ขนาดเป็นขี้แตกเหี่ยวเหี่ยก็ไปโรงพยาบาลเขาก็บ่ได้ให้หยังมาเด้ตอน ไอ้แมทธิวอ่าบ่สบายแต่กี้น่ะไปก็ เขาเฮ็ดหยังบ่เขาเฮ็ดดึงมือขึ้นมาเนาะดึงมือขึ้นมาคันมือบ่เหี่ยว แบบน้ำในร่างกายบ่เบิดอีหลีเขาก็บ่ให้ admit เขาก็บ่ได้ให้อีหยังเลยให้กลับมา บ้านแล้วก็ให้มากินน้ำเกลือแร่โน่นนี่นั่นเท่านั้นน่ะนะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหยังหลายกว่าหั้นจังซี่เนาะ นั่นล่ะพี่น้องมื้อนี้ข้อยก็มาส่งข่าวเนาะส่งข่าวว่าเป็นหยังคือบ่ได้เฮ็ดวิดีโอ โน่นนี่นั่นเนาะก็ยากๆหลายๆอย่างเนาะเฮ็ด ถ่ายวิดีโอไอ้ย่างตลาดนัดหลายก็ย้านเบื่อเนาะเขาก็บ่ค่อยได้ ถ่ายปานใดก็เกรงใจคนที่เขา ขายของนำเขาก็คงจะบ่อยาก <laughs> เข้ากล้องปานใดเนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องก็ให้เป็นกำลังใจให้เจสสิก้า อันอ่าพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ค่ะมันมีประโยชน์คลิปใดก็อ่าคลิปคลิปใดมันดีๆก็กด แชร์ให้นำแน่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆเดี๋ยวสิมาบอกให้ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ